Live สดบน TikTok ง่ายๆ ด้วยวิธีนี้ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับผมเจตนิพัฒน์ธรรมพิรมนะครับ ก็วันนี้ก็มีสิ่งดีๆนะฮะเป็นสาระความรู้เกี่ยวกับไอทีเกี่ยวกับเทคโนโลยีมาฝากเพื่อนๆทุกท่านอีกแล้วนะครับ มีเพื่อนๆหลายคนนะครับที่ต้องการจะ Live สดบน TikTok นะฮะถามเข้ามาในไลน์กลุ่ม ไอทีต่างๆ โดยเฉพาะพูดคุยเรื่องไอทีที่ผมเป็นแอดมินอยู่ เป็นผู้ดูแลกลุ่มอยู่เนี่ยนะครับว่า เอ๊ะเราอยากจะ Live สดบน TikTok วิธีการที่จะเข้าไป Live สดได้ มันทำยังไง มันเข้าถึงไหมนะครับ ตอนแรกก็มีหลายคนเนาะแม้กระทั่งผมด้วยนะครับ ก็เข้าใจว่าการ Live สดบน TikTok อ่ะคนตาบอดเข้าไม่ถึงนะครับ แต่ต่อมาก็ได้รับข่าวว่ามีคนตาบอด Live สดบน TikTok กันมากมายนะฮะยกตัวอย่างอาทิเช่นคุณนงนุชเพื่อนไอทีนะฮะแล้วก็คนตาบอดอีกท่านเลยนะฮะที่มีการ Live สดบน TikTok แทบจะทุกวันเลยนะฮะแล้ววิธีการทำยังไงล่ะนะฮะก็จะแนะนำวิธีให้ทราบกันในคลิปนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นที่จะแนะนำเนี่ยนะฮะจะต้องบอกว่าการ Live สดนะฮะบน TikTok เนี่ยสามารถไลฟ์ได้ทั้งในรูปแบบเสียงนะครับ แล้วก็ในรูปแบบของวิดีโอนะครับ ผู้ติดตาม 150 คนขึ้นไป ก็สามารถ Live สดได้แล้วนะครับ ถ้าเราต้องการ Live สดแบบเสียงนะฮะหรือว่าการสนทนาด้วยเสียงใน TikTok นะครับ ครั้งแรกนะฮะเราต้อง Live เป็นวิดีโอก่อนนะครับ อาจจะ Live เป็นวิดีโอ วันละชั่วโมงก็ได้นะฮะ จนครบ3ชั่วโมง นะฮะ หลังจากนั้นหลังจากที่เรา Live ครบ3ชั่วโมงแล้วอาจจะ Live พูดคุยหรือว่าไลฟ์อะไรก็ได้ นะฮะ มันถึงจะ สามารถ Live แบบเสียงหรือว่า สนทนาด้วยเสียงใน TikTok ได้นะครับแล้วก็ สามารถเชิญเพื่อน ที่เล่น TikTok ด้วยกัน มา Live ด้วยกันได้ด้วยนะ ฮะสามารถทำได้ด้วย นะครับวิธีการทำอย่างไร อ่ะไปกันนะฮะ
หน้าจอแอป พานาเนหน้าต่าง วายเอฟ วายโรมานีทิกเดอะเทเลแกรเดอะทันทิทัก
ก่อนอื่นต้องบอกว่า TikTok เนี่ยนะครับ ข้อเสียอย่างหนึ่งคือเวลา Live สดเนี่ย เราจะไม่ได้ยินเสียงปัดนะครับ เราจะไม่ได้ยินเสียง เนี่ย
เดอะทันทิทัก
screen reader ของเรานะครับ สิ่งที่แก้ได้นะครับก็คือ แนะนำให้ใช้ sound card นะครับ โดยเฉพาะตัว F998 ที่กำลังฮิตกันอยู่ขนาดนี้เนี่ย นะครับมันสามารถที่จะ แยกตัว screen reader ออกมา จากตัวไลฟ์ TikTok แล้วก็ มาใช้ตัว TikFinity นะฮะ อ่านคอมเมนต์ใน Live สดได้นะครับ TikTok ไม่สามารถอ่านคอมเมนต์ได้นะฮะ ตัวไลฟ์ของ TikTok เนี่ย คนตาบอดยังไม่สามารถที่จะอ่านคอมเมนต์ในแอป TikTok ได้โดยตรงนะฮะแต่ว่า สามารถใช้แอป TikFinity ได้นะครับอ่ะ ไปที่ TikTok ของตัวเองนะครับจากนั้นแตะ2ครั้งเข้าไปครับ
ทิทัก
จากนั้นนะครับไปที่ปุ่มสร้างนะฮะด้านล่าง เหนือปุ่มโฮมนะครับ
หน้าหลักปุ่ม สร้างปุ่มหน้าต่างทิทัก ทิทัก
นะฮะ
หยุดปุ่ม
ตอนนี้เขาขึ้นเป็นวิดีโอขึ้นมาแล้วนะฮะ
5 นาฬิกา ปิดปุ่มหน้าต่างทิทัก
ปัดขวาไปเรื่อยๆนะครับ
บันทึกวิดีโอปุ่ม เพิ่มเสียงปุ่ม
อะไรที่ไม่อ่านก็ข้ามไปนะฮะ
มุมมองกล้องหน้าเปิดอยู่ที่20รูปภาพปิดแรกปุ่มที่20 รูปภาพ
ปัดไปเรื่อยๆนะครับ
ตัวจับเวลาปุ่มที่20รูป layout of เล็กที่20รูป 16x9 ที่20ปิดแต่งสวยที่20 60วินาที15วินาทีเลือกแล้วรูปภาพข้อความ ไลฟ์ เลือกแล้วไลฟ์
ปัดมาเรื่อยๆจนมาเจอคำว่าไลค์นะครับ 1 นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปครับ
ไลฟ์เลือกแล้วไลฟ์
นะครับ เมื่อแตะมาแล้วนะครับ ก็ ปัดซ้ายมาหาการตั้งค่านะครับ
โทษ
ปัดขวาขออภัยนะฮะ
โหมดฝึกฝนพร้อมใช้งานแล้วโหมดนี้จะปรากฏขึ้นเฉพาะคุณเท่านั้นคุณกลับไปที่หน้าจอก่อนหน้าฝึกฝนตอนนี้ คลิกปุ่ม แต่งสวยปุ่มเอฟเฟกต์ปุ่มการตั้งค่าปุ่ม
นี่นะครับ ปัดไปหาคำว่าการตั้งค่านะครับ ไม่ใช่ว่า พอกด แต่2ครั้งที่หมวดไลฟ์แล้วมันจะเริ่มไลฟ์เลยนะครับต้องมาตั้งค่าตรงนี้ก่อนนะครับแต่เข้าไปในการตั้งค่าครับ
ทิศทางอยู่ด้านบนการตั้งค่าอยู่ด้านล่างการตั้งค่า
แล้วก็ปัดขวาไปเรื่อยๆครับ
ปุ่มผู้ควบคุม
ผู้ควบคุมผ่านไป
ผู้ชมที่ถูกทำเครื่องหมาย
ผู้ชมที่ถูกทำเครื่องหมายผ่านไปครับ
ปุ่มชื่อเรื่องและหน้าปก
สามารถใส่ชื่อเรื่องใส่หน้าปกได้
ปุ่มหัวข้อเพิ่มหัวข้อ
สามารถเขียนหัวข้อได้ว่าเราจะไลฟ์สดในหัวข้ออะไร
ปุ่มเกี่ยวกับฉันแนะนำตัวเองและไลฟ์ของคุณ
เกี่ยวกับฉัน สามารถแนะนำตัวเอง แล้วก็ แนะนำได้ว่าเราจะไลฟ์เกี่ยวกับอะไรนะฮะปัดขวาไปอีกครับ
การตั้งค่าไลฟ์สำหรับการหาลูกค้า
การตั้งค่าไลฟ์สำหรับการหาลูกค้า ถ้าใครที่ขายของนะฮะก็เข้ามาตรงนี้ได้นะฮะ แต่ผมจะยังไม่เข้ามาตรงนี้นะครับ
ปุ่มชุดกิจกรรมสำหรับแขกรับเชิญหลายคนสำรวจฟีเจอร์แบบโต้ตอบและคู่มือสำหรับการไลฟ์แบบแขกรับเชิญหลายคน
นี่นะครับ ถ้าเรามี แขกรับเชิญหรือว่าถ้าเราต้องการจะไลฟ์แบบกลุ่ม ก็คือต้องการเชิญเพื่อนมาไลฟ์ด้วยนะครับเราก็ต้องเข้ามา สำรวจและตั้งค่าตรงนี้ด้วยนะครับ
ปุ่มคุณภาพวิดีโอ
คุณภาพวิดีโอผ่านไป
ปุ่มสนับสนุนองค์กรไม่แสวงหากำไร
สนับสนุนองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรผ่านไป
ปิดการควบคุมผู้ชมไลฟ์นี้ถูกจำกัดไว้สำหรับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปสลับ
ปิดการควบคุมผู้ชม ไลฟ์นี้จำกัดไว้สำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป เราต้องมาเปิดตรงนี้ด้วยนะครับ แต่2 ครั้ง
คุณได้แท็กไลฟ์นี้ว่ามีการควบคุมผู้ชมแล้ว ขอขอบคุณที่ช่วยให้เราส่งมอบคอนเทนต์ของคุณให้ตรงกับผู้ชมที่เหมาะสมวิดีโอไลฟ์ของคุณจะยังคงถูกลบออกหากละเมิดหลักเกณฑ์สำหรับชุมชนของเรา
เขาก็จะมีรายละเอียดให้อ่านนะครับ จากนั้นไปหาปุ่มตกลงครับ
ยกเลิกปุ่มตกลงปุ่ม การตั้งค่า
ยังไม่หมดนะครับ
เรียนรู้เพิ่มเติมปุ่ม เปิดการควบคุมผู้ชมไลฟ์นี้ถูกจำกัดไว้สำหรับผู้ที่มีอายุ 18 เรียนรู้เพิ่มเติมปุ่ม
ปัดขวาไปครับ
เปิดของขวัญไลฟ์อนุญาตให้ผู้ชมส่งของขวัญระหว่างไลฟ์แกลเลอรี่ของขวัญเปิดสวิตช์
ของขวัญผ่านไป
เปิดใช้งานแกลเลอรี่ของขวัญเพื่อปุ่มการจัดอันดับ ปุ่มการตั้งค่าความคิดเห็น ปุ่มการเผยแพร่เนื้อหา เผยแพร่เนื้อหาที่โปรโมทในไลฟ์นี้
ปัดขวามาจนมาเจอคำว่าการเผยแพร่เนื้อหานะครับ จากนั้นแตะ2ครั้งเข้ามาตรงนี้ครับ
ไม่มีป้ายกำกับ
หลังจากนั้นปัดขวาไปเรื่อยๆนะครับ
การเผยแพร่เนื้อหาส่วนหัว ไม่มีป้ายกำกับ เผยแพร่เนื้อหาไลฟ์ปิดสวิตช์
มาหาคำว่าเผยแพร่เนื้อหาไลฟ์นะครับ สวิตช์เขาเปิดอยู่ เราต้องมาแตะ2ครั้งให้มันเปิดนะครับ เราต้องมาตั้งค่าสิ่งเหล่านี้ทุกครั้งนะ ไม่ใช่ว่าตั้งครั้งเดียวจบนะครับ ต้องมาตั้งค่าทุกครั้งที่เราจะไลฟ์นะครับ ขอบอกไว้ก่อนนะครับ
บอกผู้ชมว่าไลฟ์นี้โปรโมทแบรนด์สินค้าหรือบริการ คุณอาจเป็นตัวแทนของตัวเอง หรือร่วมงานกับแบรนด์อื่น
บอกทุกคนว่าไลฟ์นี้ต้องการโปรโมทสินค้าหรือบริการ หรือคุณเป็นตัวแทนของแบรนด์ของตัวเองนะครับ ปัดขวาไป
แบรนด์ของตัวเอง
แบรนด์ของตัวเอง
ยังไม่เลือกช่องทำเครื่องหมาย
เขายังไม่เลือกนะครับ ถ้าเราจะโปรโมตตัวเรานะฮะ หรือว่าเราทำไลฟ์ของตัวเราเองไม่ได้มีสินค้าอะไรมาเกี่ยวข้อง เราก็แตะ2ครั้งตรงนี้ให้มันกลายเป็น
เลือกไว้
เลือกไว้นะครับ
คุณกำลังโปรโมตตัวเองหรือธุรกิจของคุณเอง เนื้อหาที่กล่าวถึงแบรนด์
เนื้อหาที่กล่าวถึงแบรนด์
ยังไม่เลือกช่องทำเครื่องหมาย คุณกำลังโปรโมทแบรนด์อื่นหรือบุคคลที่3บันทึก
จากนั้นปัดขวามาหาปุ่มบันทึกเลยครับ
การตั้งค่าการเผยแพร่เนื้อหาเปิดใช้งานอยู่ไลฟ์นี้จะติดป้ายกำกับว่าเนื้อหาที่มีการโปรโมทการดำเนินการนี้ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้หลังจากที่คุณเริ่มไลฟ์แล้วย้อนกลับปุ่มดำเนินการต่อปุ่ม
ปัดมาหาคำว่าดำเนินการต่อแตะ2ครั้งครับ
การตั้งค่าเปิดของขวัญไลฟ์แกลเลอรี่ของเปิดสวิตช์เปิดใช้งานปุ่มการปุ่มการปุ่มการเผยแพร่เนื้อหาเผยเนื้อหาที่สร้างโดยเอปิดสวิตช์
ถ้าเรามีเนื้อหาอันไหนที่สร้างโดย AI นะครับ ต้องมาเลือกตรงนี้ให้มันเป็นสวิตช์เปิดด้วยนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีอะไรที่สร้างด้วย AI ในไลฟ์สดของเรานะครับ ก็กลับออกมาได้เลย
กลับปุ่ม
นะครับ
ทิทัก
จากนั้นนะครับ ก็
กระดานปุ่ม
ปัดขวาไปหาคำว่าเริ่มไลฟ์นะครับ
แชร์ปุ่ม ศูนย์รวมไลฟ์ปุ่มกิจกรรมปุ่มบริการบวกจุลภาคปุ่มรับลี่ปุ่มเริ่มไลฟ์
นี่นะครับแล้วก็แตะ2ครั้งเข้าไปเลยนะฮะแต่ถ้า ใครจะสนทนาด้วยเสียง หรือว่าไลฟ์แบบเสียงนะครับ ก็ปัดขวาไป
กล้องของอุปกรณ์ การเล่นเกมมือถือ Live Studio
หาคำว่าการสนทนาด้วยเสียงนะครับ แต่ใครที่ยังไม่เคยไลฟ์นะครับ มันจะกลายเป็นคำว่า Live Studio นะครับ อย่างของผมเนี่ยก็กลายเป็นคำว่า Live Studio เพราะว่าผมยังไม่เคยไลฟ์สดใน TikTok เลยนะครับ นี่คือวิธีการไลฟ์สดใน TikTok ง่ายๆสำหรับวันนี้หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
หยุดปุ่ม